เราไม่มีชื่อ อยู่ที่ภูอะไรภูหินร่องกล้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ ขายของน่ากินมากนี่แขนงผัก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พามาเที่ยวบ้านร่องกล้า มาดูตลาดขายอาหาร ข้างทางริมทาง อาหารผักผลไม้ที่ชาวบ้านเขาปลูก เนี่ย สดๆดีๆใหม่ๆสดๆปลอดสารเขาว่านะ เนี่ยมี radish ด้วยมี baby แครอท radish อะกำนึง20 บาท น่าซื้อ ว่ามีบัวหิมะ ไชเท้าสีแดง เห็นไหม มันหวานญี่ปุ่น ของฝาก หมวกกันนงกันหนาว น่ารักเลย มีร้านกาแฟด้วย ข้าวโพดปิ้งนี่ร้านนี้ขาย radish กับ baby แครอท เดี๋ยวไปเดินดูกันจ้า บัวหิมะ5 โล 100เลย ตลาดอันนี้เขาเรียกตลาดอะไรอ่ะ
นี่ตลาดเหรอคะ ไม่มีชื่อนะคะ
เราไม่มีชื่อ อยู่ที่ภูอะไรภูหินร่องกล้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ ขายของน่ากินมากนี่แขนงผัก แขนงผักถั่วลันเตายักษ์ ถั่วหวานถุงเท่าไหร่อ่ะหนูถั่ว โอ้50แล้วก็นี่ฟักแม้ว baby แครอทก็มี นี่ของน่ากิน มีฟักทองเนยด้วย
โน่นที่ หัว ข้าวปลุกงาไหมคะ
ข้าวปลุกงาก็มี
โมจิดอยค่ะ
โมจิดอยอ่ะเรียกโมจิดอยฮะนี่ดอกกระดาษ แขนงน่ากินมากเลย
20 บาทเองค่ะ
นี่เม radish ด้วยสดๆเลยเนี่ย กำเท่าไหร่ radish โอ้โห
3 อย่าง 50 บาทได้
นี่3 อย่าง 50ถูกมาก เสียดายเรายังไม่ได้กลับ เราจะไปต่อ เราเลยซื้อไม่ได้ แต่ของสดๆน่าซื้อ ตลาดคนดอย อันนี้ดอยบ้าน ภูหินร่องกล้าโอ้มีเผือกนึ่งด้วย เผือกนึ่งมันนึ่งหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้งสตรอเบอรี่ กล่องละ100 บาท ส้มเขียวหวาน มีหลายร้านมีหลายแนว ของกินของฝากของเล่น มีหมดเลยผลไม้มะขามหวาน ดอยล่องกล้าบ้านภูหินล่องกล้านี่ของสดๆเลย
ผักสดไหมจ๊ะถุงละ20 3 ถุง 50ได้
20 3 ถุง 50 เบบี้แครอท ยอดฟักแมวก็มี อร่อยนี่ยอดนี่นี่ฝักมันก็มี โหใช้เท้าสีแดงด้วย
เท้าสีแดงจ้ะ ต้มจืดจับชายก็ได้
เห็นแต่ที่คนจีนทำกับข้าวมีใช้เท้าสีแดงอะ นี่มาเจอที่ดอยนี่ ดอยบ้านร่องกล้านี่ เมลอนก็มี ลูกพลับ อะโวคาโดพันไข่มุกยักษ์ โอนได้บัวหิมะหัวใหญ่ๆ5 โล 100โอ้โห อันนี้
เอาไหมคะบริหารหอยใหญ่ๆค่ะ
แดดิอะไรนะใช้เท้าสีแดง เอาไปต้มจืด ขิง 20ถุงเบ้อเร่อเลย
ขนมกระดาษ
อันนี้น่ากิน ต้นหอมญี่ปุ่น
ให้หลอกค่ะ
หอมญี่ปุ่นมัดใหญ่ๆมัดเท่าไหร่อ่ะ
มาละ35
มัดละ35หรือมัดขนาดนี้
มาละ 35 3 มา 100เอาไหมคะ ช่วยอุดหนุนไหมคะ
ผักดีๆสดๆ กระหล่ำอะไรหัวยาวๆไง
กำลังหัวใจ
โอ้กระหล่ำปีหัวใจนี่คือใช้เท้าปลูกที่นี่เหรอ โอ้ยดูดินดีดิ ปลูกปลอดสารหัวไชเท้าใหญ่ๆเหมือนเราดูในคลิปคนจีนเลยเนี่ย ที่คนจีนใน TikTok มันขุดออกมาแกงอย่างเงี้ย เบบี้แครอทสดๆจากไร่เนาะเขาบอกอันนี้น่ากินอ่ะ
น้องหยอง
ขนงอ่ะ
แต่เนี่ยป้าเนี่ยแต่เนี่ยก็ให้ผีที่จ้า
เนี่ยขนงทั้งมีแบบนี้แบบตุ่มแบบกระเปาะกระหล่ำหัวใจ
หนูไม่รู้อะไร
ทำไมเราไม่อยู่แถวนี้จะกินผักให้ชุ่มใจเลย มีผักอะไรผักขี้หูดเขาเรียกผักขี้หูด มีถั่วลันเตายักษ์ ถั่วลันเตา
ขนงกระหลำค่ะถั่วลันเต้าฝ่ายยาวค่ะ
เพิ่งจะเคยเห็นนี่
อ๋อ
ถุงละ50 บาท
ค่ะของธรรมชาติค่ะ
ของธรรมชาติด้วย
นะคะไขมันหัวแค่เดียว
สุดแถวมีแต่ของน่ากินน่าซื้อแหละ หอมญี่ปุ่น30 บาทฟักทองก็มี ลูกหนึ่งหรือโลหนึ่งอ่ะ45โอ้ขายเป็นลูกเลยคุณ ลูก45มีลูก25มี แล้วก็มีบัวหิมะแล้วก็มีขิง แล้วมีดอกกระดาษขายเป็นช่อๆด้วย อ่ะสุดแล้วมีทุกอย่างเหมือนกันคล้ายๆกัน ซื้อร้านไหนก็เหมือนกัน แต่ฟักทองก็น่าซื้อ กลับแล้วจ้ะคุณผู้ชมขอบพระคุณที่รับชมมาสวัสดีค่ะ